ชั้นที่ 3 กันเลยครับ ชั้นที่ 3 แดดอีกแล้ว ชั้นที่ 3 ครับ
น้ำที่เรากินกาแฟมากินน้ำ
ชั้นที่ 3
งามเนาะ ตึงพอแล้วก็เล็กนะ
มันแจ้งมันจะงาม
เออ จริงๆ ก็ว่าเดี๋ยวมันแล้ว แล้วมันจะแจ้ง
ชั้นที่ 3 นะครับ แม่น้ำสองสี แม่น้ำสองสี อำเภอโขงเจียมเหมือนเดิมครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น สปป.ลาว น้ำแห้งเยอะมากเลยนะครับ อันนี้สูงสุดแล้วเนี่ย นู้นครับ เช้าเรามาจากทางนู้น เรามาจากด้านนู้นครับผม เมื่อเช้า วัดถ้ำคูหาสวรรค์ครับ